สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับทำเซียนเหมือนเรียนมา วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือหวยรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาท ผ่านแอปเป๋าตังกันครับ ก่อนอื่นเลย ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปเป๋าตังครับ จากนั้นจะมีหน้าโฆษณาให้เราปิดไปก่อนครับ จากนั้นให้เราเลือกหัวข้อบริการด้านล่าง และเลือกด้านขวาบนสลากกินแบ่งรัฐบาล จากนั้นเราจะถูกลิงก์เข้าสู่หน้าค้นหาเลขเด็ด ซึ่งตรงนี้เราสามารถกรอกเลขที่เราต้องการ หก หลักเข้าไปได้เลยครับ อย่างในตัวอย่างผมกรอกเลข เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามเก้าเก้า และกดค้นหาเลข หากในระบบมีเลขตรงตามนี้ จะปรากฏตัวเลือกให้เราซื้อได้ในด้านล่างครับ หรือหากไม่มีระบบจะแนะนำเลขอื่นให้เราครับ ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อได้เช่นกัน ต่อมาจะเป็นวิธีการซื้อและชำระเงินครับ ผมจะกดล้างค่าก่อน เพื่อกรอกตัวเลขใหม่ครับ เมื่อเราเจอตัวเลขที่เราต้องการแล้ว ให้กดเลือกที่อยู่ด้านขวาครับ ซึ่งเราสามารถกดเลือกและชำระเงินได้มากกว่าครั้งละหนึ่งใบ หากอันไหนที่เราไม่เอา สามารถกดเอาออกได้ครับ หลังจากเลือกแล้ว ระบบจะให้เราชำระเงินภายใน สิบห้า นาที ขั้นตอนต่อมากดตรวจสอบฉลากด้านมุมขวาล่าง ในหน้านี้จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลก่อนการชำระเงิน ให้เพื่อนๆเช็คว่าเลขที่เราต้องการถูกต้องไหม เป็นของงวดที่เท่าไหร่ และราคารวมอยู่ที่เท่าไหร่ จากนั้นให้เพื่อนๆกดชำระเงิน ปุ่มสีฟ้าด้านล่างครับ หน้าต่อมาจะแสดงยอดเงินที่เราต้องชำระทั้งหมด และยอดเงินที่เรามีอยู่ในแอปเป๋าตังครับ หากเราเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดยืนยันชำระเงิน ปุ่มสีฟ้าด้านล่างครับ จากนั้นทำการกดรหัสหกหลัก เหมือนเวลาเราโอนเงินในแอปเป๋าตังครับ จากนั้นแอปจะทำการตัดเงิน และแสดงใบเสร็จสลาก ซึ่งถือว่าการซื้อได้เสร็จสมบูรณ์ครับ เพื่อนๆสามารถดูสลากที่ได้ซื้อไปแล้ว ได้ที่เมนูสลากของฉัน โดยจะแสดงหมายเลขสลากและงวดที่ซื้ออย่างครบถ้วนครับ หากเพื่อนๆชอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้ ขอรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้เราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดี ถูกรางวัลกันเยอะๆนะครับ ทำเซียนเหมือนเรียนมาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ